บางทีมันก็ตอบสั้นไปเนาะแอสเนี่ย เล่น Wingman หน่อยครับ <laughs> โอ้โหน้ำตาจะไหล
พี่จะเอา Revenant ไหมล่ะ พี่ว่าแอดตอบสั้นอ่ะพี่เจอ Revenant ไหม
เออเดี๋ยวจะตอบกวนว่าพี่ชอบ Revenant กับไอ้เด้ Mirage เวลามันคุยกัน
มิลาดใช่
ฮา
<laughs> ไอเกมที่เราเล่นกันใช่ไหมตอนนั้นวันนั้นนะ
เออ นี่นะที่
You'll find energy ammo here.
ครับ
Ah, thanks, yeah.
Survey beacon over there.
Wingman เหรอครับโอ้ผม Wingman ผมยิงไม่เป็นอ่ะจริง
มีคนรูด มีคนรูด
มีคนรูดมา
เห็นแล้ว
Enemy here. Close enough to smell the teardrops.
อ้าว
Check your map.
นั่นไง
โดน เช็ค
Machine told me where to find enemies. I smelled them first, though.
One in the distance.
Downwind.
Doesn't look too scary. Come out of hiding.
เห็นแล้ว
Tossing up some amped cover.
The enemy is here. Not caught with no way
โดน
โดนหนึ่ง
out.
Firing.
I'm under fire.
ผมเราตามพี่นะแป๊บนึงผมย้ายจุดมา
Recharging shields.
Amped cover for you, mate.
Replicator incoming.
อืม กูดาวเด้อ บนหลังคา เนี่ย
Right in front of me. They ain't much.
บนหลังคาใช่ไหมบุกปะ
ใช่เมื่อกี้บนหลังคาลงไปแล้วมั้ง
หืม
เขาแอบเขาหลอยยิงอยู่
Just try and hide with that tiny tag on you. Shatter the prey's shield.
โดนไหม
ไม่รู้สิพี่
Amped cover for you, mates.
วางโลยเพื่อน <laughs> ไปวางโลยเพื่อน พี่หมุนอยู่ใช่ไหมทางพี่ใช่ปะกำลังตาม
อืม
Getting shot at. Tagged him. Shattered the prey's shield.
เพื่อนใส่โดนใช่ไหมยิงโดน
Recharging shield.
กำลังตามกำลังตามกำลังตามผมวิ่งช้าหน่อย เหมือนมีคนมาวิ่งมาทางซ้ายเลยอะ ในตึก
อืม
Cut down an enemy.
ซ้ายมาแล้วอยู่ในตึก
Recharging shield.
There's an enemy. Enemy down.
โดดขึ้น
ลุง
เฮ้ยหน้าผม
Getting shot at.
ก่อแตกนิดนึง เออ
Shatter the prey's shield. Took down the prey.
มาแล้วพี่ตัว เอ อ
Picking face.
What? Focus. Do not let them best you again.
เกือบไป
ของผมมันวีดอ่ะมันยิงช้ามันวีดอยู่อ่ะ
Reloading.